สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2565 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูพาน วันที่ 3 ตุลาคม 2565 นายอเสกอุปพงศ์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอภูพาน พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอภูพาน ร่วมพิธีเคารพธงชาติไทย สวดมนต์ไหว้พระ และกล่าวอุดมการณ์รักชาติ เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ณ กศน.อำเภอภูพาน วันที่ 5 ตุลาคม 2565 บุคลากรกศน.อำเภอภูพาน ปฏิบัติหน้าที่จิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในและภายนอก กศน.อำเภอภูพาน เพื่อเป็นการสร้างปลุกจิตสำนึก การมีจิตสาธารณะ เราทำความดีด้วยหัวใจ และเป็นการน้อมนำพระบรมราโชบายมาสู่การปฏิบัติ ณ กศน.อำเภอภูพาน วันที่ 13 ตุลาคม 2565 นายอเสกอุปพงศ์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอภูพาน พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอภูพาน เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอภูพาน วันที่ 17 ตุลาคม 2565 กศน.อำเภอภูพาน ดำเนินการจัดประชุมประจำเดือนกันยายน 2565 โดยมีนายอเสกอุปพงศ์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอภูพาน เป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอภูพาน เพื่อประชุมวางแผนการดำเนินงาน และติดตามผลการดำเนินงาน พร้อมทั้งมอบหมายงานให้แก่บุคลากรกศน.อำเภอภูพาน ณ กศน.อำเภอภูพาน วันที่ 26 ตุลาคม 2565 นายอเสกอุปพงศ์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอภูพาน พร้อมด้วยบุคลากรและนักศึกษากศน.อำเภอภูพาน เข้าร่วมกิจกรรมไวโซน สถานศึกษากศน.ปลอดสารเสพติด เพื่อรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด และการใช้อาวุธในสถานศึกษา พร้อมทั้งสร้างความปลอดภัยให้แก่นักศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีนายชาญชัยพลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมในครั้งนี้ ณ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ 27 ตุลาคม 2565 นายอเสก อุปพงศ์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอภูพาน เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ภายใต้ชื่อว่ากศน.ก้าวใหม่ก้าวแห่งคุณภาพ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ณ กศน.อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพาณิชย์นาวี ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ วันที่ 29 ตุลาคม 2565 นายอเสก อุปพงศ์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอภูพาน ร่วมถวายผ้าพระกฐิน พระราชทาน สำนักงานกศน.พุทธศักราช 2565 โดยมีนายวัลลภ สงวนนาม เลขาธิการกศน.เป็นประธานถวายผ้าพระกฐิน พระราชทาน สำนักงานกศน.พุทธศักราช 2565 พร้อมทั้งอัฐบริขารและปัจจัยถวายเป็นพระราชกุศล ณ วัดบูรพาพิทยาราม พระอารามหลวง อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี